องค์การอนามัยโลกตื่นตัวหาทางรับมือเชื้อ EBOLA หวั่นระบาดข้ามทวีป เชื้ออสุจิหนุ่มเดนมาร์กขายดีคู่รักมีบุตรยากทั่วยุโรปแห่ซื้อไปผลิตทายาทอ้างคุณภาพดีที่สุด จากนั้นไปพบกับสุนัขที่ขี้เหร่ที่สุดในโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกนะครับ คุณกฤติยาภรณ์และผมก็มาประจำการเช่นเดิมนะครับ
ค่ะ
พูดถึงวิทยาการในยุคปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าล้ำสมัยล้ำหน้าไปมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยยังไม่สามารถเผชิญกับเชื้อโรคร้าย หรือว่าจัดการกับเชื้อโรคร้ายเนี่ยที่มีอยู่หลายชนิดในปัจจุบันได้นะครับแล้วบางโรคเนี่ยเมื่อเป็นแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีทางรักษาด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นล่าสุดครับเรานี่ในทางทวีปแอฟริกาเขานะครับ
ค่ะ
กำลังเผชิญกับเชื้อไวรัสนะครับที่เรียกว่า EBOLA นั่นเองนะครับเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้ตอนนี้กำลังคุกคามชีวิตผู้คนนะครับที่อาศัยอยู่ทางฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกาในหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเยอะแยะเลยเกือบ
อืมค่ะ ค่ะ
400 คนเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ อันที่จริงอะนะคะมนุษย์เราเนี่ยรู้จักกับเจ้าเชื้อโรค EBOLA นี้มาตั้งแต่ปี 1976 แล้วนะคะก็คือเมื่อ 40 ปีที่แล้วนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็ได้พยายามหาทางที่จะจัดการกับมันอยู่ละแต่ว่าก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จเท่าที่ควรอะนะคะ
ครับ
ทำได้แค่เพียงว่าควบคุมเชื้อไม่ให้ระบาดกระจายไปในวงกว้างเท่านั้นเองค่ะ
ครับน่ากลัวจริงๆนะครับแต่มาปีนี้ครับทางองค์การอนามัยโลกนะครับหรือว่า
ค่ะ
WHO เนี่ยเขาออกมา
อืม
บอกนะครับว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส EBOLA นั้นรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียวใน
อืม
ช่วงระยะเวลาเกือบ 40 ปีเท่าที่เรารู้จักกันมานะครับมาปีนี้นะครับแรงที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ อือหือ
คือเขามองในแง่ของจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับรวมถึงพื้นที่ที่เจ้าเชื้อโรคนี้ระบาดแพร่กระจายออกไปนะครับเขาบอกว่ามีคนตายมากที่สุดแล้วก็พื้นที่เนี่ยครอบคลุมเนี่ยมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ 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 และจนถึงขณะนี้นะคะก็มีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อ EBOLA แล้วอย่างน้อย 399 คนนะคะจากผู้ติดเชื้อทั้งหมด 600 คนค่ะนั่นก็หมายความว่า 60%นะคะของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางการอนามัยโลกค่ะเขาก็ยังบอกด้วยว่าความน่ากลัวของเจ้าเชื้อนี้ค่ะอยู่ที่ว่ามันยังไม่มีวิธีหรือว่ายาใดที่จะสามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ
ครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่าติดเชื้อแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเสียชีวิตก็น่าจะมีเกือบ 100%เลยค่ะคุณอิทธิเดช
ครับผมสำหรับการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อไวรัส EBOLA ครั้งล่าสุดนี้นะครับเริ่มขึ้นมาเมื่อสักประมาณ
ค่ะ
4 เดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประเทศ GUINEA ซึ่งเป็นจุดที่มีคนเสียชีวิตเนี่ยมากที่สุดในขณะนี้เช่นกันนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้นะครับก็คือเจ้าเชื้อไวรัส
ค่ะ
EBOLA ได้แพร่กระจายไปยังประเทศข้างเคียงอย่างรวดเร็วแล้วนะครับตอนนี้เข้าไปทั้งที่คองโกแล้วก็ไอวอรี่โคสต์ด้วยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ทำท่าว่าจะไม่หยุดอยู่แค่นั้นด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งก็เป็นสาเหตุสำคัญแล้วครับที่ทำให้ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียกประชุมแบบฉุกเฉินเลยทีเดียวนะครับเรียกผู้นำประเทศถึง
ค่ะ อืม
11 ประเทศเลยนะครับมาประชุมกันเพื่อหาทางจัดการกับเจ้าเชื้อโรคนี้นะครับยับยั้งให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะสายเกินไปเพราะอย่างที่บอกนะครับก็คือถ้าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีวัคซีนหรือว่ายาอะไรเนี่ยในการรักษาโรคนี้นะครับแล้วถ้าเกิดปล่อยให้มันแพร่ระบาดออกไปโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คงจะลำบากกันน่าดู
อืมค่ะ
นะครับ
ก็อย่างที่ ในขณะที่องค์กรแพทย์ไร้พรมแดนเนี่ยนะคะเขาก็ได้ออกมาเตือนเช่นกันค่ะว่าจริงๆแล้วการระบาดของโรคนี้เนี่ยไม่ได้ควรจะเฝ้าระวังเฉพาะคนในแถบแอฟริกาตะวันตกเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของคนในภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกแล้วก็ในแถบทวีปแอฟริกาทั้งหมดเลยด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม อืมครับ
ที่อาจจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันนะคะถ้าเราไม่สามารถที่จะยับยั้งการแพร่ระบาดนี้ได้ทันนะคะและถ้าเกิดสมมติว่าเกิดการระบาดข้ามทวีปขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องวุ่นวายอย่างที่คุณอิทธิเดชว่านะคะก็คือ
อืม ครับ
น่าจะยุ่งเหยิงกันพอสมควรเลยค่ะ
ครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกคือทางฝั่งตะวันตกของทวีปแอฟริกาเนี่ยโอ้โหกำลังวุ่นวายกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับติดเชื้อกันเป็นหลายร้อยคนอาจจะทะลุหลักพันด้วยซ้ำไปนะตอนนี้นะครับคราวนี้เรามารู้จักกับเจ้าเชื้อEBOLA
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
กันบ้างนะครับเชื้อโรคนี้นะครับเป็นไวรัสในกลุ่มโรคไข้เลือดออกชนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆกันนะครับพบได้ในทุกกลุ่มอายุเลยนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กวัยไหนนะครับผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงอายุเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะติดเจ้าเชื้อโรคนี้ได้เท่าๆกันหมดเลยนะครับส่วนอาการนะครับของคนที่เป็นโรคนี้หรือว่าติดเชื้อนี้นะครับอันแรกเลยก็คือมีไข้สูงเฉียบพลันนะครับอ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อนะครับปวดศีรษะเจ็บคอนะครับจากนั้นก็ตามมาด้วยอาการท้องเสียอาเจียนนะครับแล้วก็มีผื่นขึ้นตามร่างกายนะครับตับแล้วก็ไตเนี่ยจะเริ่มไม่ทำงานนะครับบางรายนี่มีเลือดออกมาตามอวัยวะด้วยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในร่างกายของเรานะครับ
ค่ะ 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 อืม อืม อืมค่ะ
ตรวจเลือดนะครับถ้าเกิดไปตรวจเลือดก็จะพบว่าเม็ดเลือดขาวจำนวนของเม็ดเลือดขาวเนี่ยลดลงอย่างผิดปกตินะครับส่วนการติดต่อของเชื้อโรคนี้นะครับก็ไม่ยากครับก็คือสัมผัสหรือว่ามีการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ที่ป่วยนั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
คือสารสัมผัสกันโดยตรงนะครับไม่ได้ติดต่อกันทางระบบทางเดินหายใจนะครับ
อืมค่ะแต่ในช่วงระยะแรกๆนี่ก็ มีอาการเหมือนคล้ายๆจะเป็นไข้หวัดใหญ่ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับก็คือเป็นระยะฟักตัวของเชื้อนั่นเองเขาบอกว่าเชื้อ
ในช่วงเริ่มแรก อืมค่ะ
EBOLA เนี่ยเป็นไวรัสเนี่ยใช้ระยะเวลาในการฟักตัวในร่างกายเราเนี่ยประมาณสัก 21 วันพอหลังจากนั้นติดเชื้อแบบเติบโตเต็มที่คราวนี้แหละครับโอกาสที่รอดนี้แทบจะเป็น
อืมค่ะ
0% เลยทีเดียว
อืมค่ะแต่สำหรับประเทศไทยของเรานะคะก็ยังไม่พบข้อมูลหรือว่ามีผู้เจ็บป่วยจากเชื้อไวรัส EBOLA นี้แต่อย่างใดนะคะ
ครับ
ก็เลยจึงยังไม่อยู่ในระบบเฝ้าระวังเท่าไหร่นะคะแต่ว่าด้วยนโยบายเปิดเสรีของการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ที่เชื้อเนี่ยอาจจะเล็ดรอดเข้ามาในประเทศของเราได้นะคะดังนั้นค่ะจึงอาจจะต้องให้ความระมัดระวังกับนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่มาจากทางแถบแอฟริกานะคะ อืม
ใช่ครับพวกนี้ก็ คือตอนนี้เนี่ยการท่องเที่ยวเราก็เปิดเสรีค่อนข้างมากนะครับแต่จริงๆแล้วทางกระทรวงสาธารณสุขของเรานี่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่พบการแพร่ระบาดของ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
EBOLA ในประเทศไทยเท่านั้นแต่ว่าคนที่เข้ามานะครับนักท่องเที่ยวหรือว่านักธุรกิจที่เดินทางเข้ามาเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยก็มีมาตรการเฝ้าระวังที่เข้มข้นพอสมควรเหมือนกันก็เบาใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็น่าจะเป็นความโชคดีของประเทศไทยที่ยังไม่พบกับเชื้อไวรัสตัวนี้อะนะคะ
ครับก็หวังว่าจะโชคดีตลอดไปด้วยนะครับเพราะว่าเชื้อโรคนี้อย่างที่บอกนะครับยังไม่มียาชนิดไหนรักษาให้หายขาดได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นแล้วอาการหนักแล้วเตรียมจองศาลาไว้ได้เลย
อืมค่ะ
นะครับ ก็ต้องระวังกันนะครับอาการเจ็บป่วยนี้ไม่เข้าใครออกใครนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูการบริจาคสเปิร์มกันนะครับก็คืออสุจินั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีบุตรยากหรือว่าไม่สามารถมีบุตรได้เนี่ยก็การใช้สเปิร์มของคนอื่นเนี่ยก็เป็นทางออกทางหนึ่งเหมือนกันแต่เขาบอกว่าสเปิร์มหรือว่าอสุจิของคนเดนมาร์กนี่เขาบอกว่าติดอันดับเลยนะครับอันดับต้นๆของโลกเลยว่าได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับจะเป็นสาเหตุเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ